สวัสดีท่านผู้ชมครับคุณกำลังอยู่กับผมครับอาจารย์โจนะครับและด้านซ้ายมือครับคือแม่หมอตาลพยากรณ์นะครับทักทายท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับดวง รายสัปดาห์เป็น2สัปดาห์ดวงรายปักษ์นั่นเองครับเราจะพยากรณ์กันครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เดือนพฤษภาคม 2566 นี้ครับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความรักสุขภาพเลขนำโชคแล้วก็การทำบุญเสริมดวงครับวันนี้แม่หมอตาลจะมาไขดวงให้กับพวกเรานะครับนะอย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับเอาละฮะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับเอาเลยครับท่านผู้ชมครับมาถึงคนวันอาทิตย์ครับแม่หมอตาลครับวันอาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างครับโซโล่เลย
สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เริ่มที่เรื่องงานนะคะ เรื่องงานนะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ หรือว่าธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้ให้ระวังงานมีปัญหางานติดขัดนะคะ
ครับ
อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง แต่คนที่ทำงานศิลปะจิวเวลรี่นะคะ ช่วงนี้โดดเด่นงานดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
แม่หมอการเงินเป็นไงบ้าง
ต่อการเงินนะคะ ช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงินนะคะ ระวังเงินติดขัดนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องการเงินครับคนวันอาทิตย์ครับ
ใช่ค่ะเรื่องการเงินไม่ค่อยดีช่วงนี้
ความรักครับท่านผู้ชม
เรื่องความรักคนโสดแนะนำให้โสดไปก่อนนะคะ
ครับ
คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่คู่ของเราในตอนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ถือว่าจะต้องพากันไปฮันนีมูนไปเติมหวานกันเยอะๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ความรักจืดจางจ้า
ครับ ได้ไพ่พระขึ้นมานะฮะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคทางช่องท้องนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อกรดไหลย้อนต่างๆนะคะ
ครับ
การทานอาหารอาจจะไม่ย่อยนะคะ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับโรคทางช่องท้องนะคะ
ครับผมขิงขาตะไคร้ต้องเข้าฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องสุดท้ายนะครับ
เรื่องสุดท้ายนะคะ โชคลาภว่า
ครับ
โชคลาภนะคะ เด่นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครมีเลขอะไรก็ลองเสี่ยงดวงกันดูได้นะคะสำหรับ
ครับ
คนวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคในสัปดาห์นี้นะคะ
อ่ะ
เลข2ค่ะ เลข 4ค่ะ
ฮะ
เลข6แล้วก็เลข8ค่ะ
นี่คือดวงของคนวันนี้ทิ้งท้ายนิดนึงครับนั่นคือการทำบุญเสริมดวงครับ
การทำบุญเสริมดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ อยากให้ไปทำบุญโดยการใส่บาตรนะคะ
ฮะ ครับ
อาจจะใส่บาตรตามวันเกิดก็ได้ค่ะ นะคะ ช่วงนี้นะคะจะช่วยให้ดวงของเรานะคะ ดีขึ้นทำอะไรก็จะง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
ไปใส่บาตรประจำวันเกิดจ้ะ
และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ใน2สัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ
เอาละครับพี่น้องครับมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับซึ่งแม่หมอตาลพร้อมแล้วนะฮะไปกันเลยครับสำหรับเรื่องของการงานครับ
คนวันจันทร์ เรื่องงานนะคะช่วงนี้นะคะเรื่องการงานของคนวันจันทร์นะคะเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีอะไรติดขัดนะคะถ้าเป็นทำงานเกี่ยวกับการพูดการสื่อสารการเจรจาหรือการเดินทางออกพบลูกค้างานอะไรก็ได้ค่ะที่เขาเรียกว่า
อืม ครับ ครับ
ต้องใช้ปาก ในการสื่อสารแล้วจะได้เงิน
ครับ
เรียกว่าดีมากนะคะประสบความสำเร็จนะคะเดินทางพบลูกค้าการงานราบรื่นไม่ติดขัดอะไรค่ะธุรกิจส่วนตัว
อืม อืม
นะคะกำลังดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับตามพารวยฮะการเงินครับผม
เรื่องการเงินนะคะ
เป็นไงบ้าง
อาจจะไม่สอดคล้องกับเรื่องการงานมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเข้าซ้ายออกขวาช่วงนี้จะต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีนะคะระวังจะใช้จ่ายไปในส่วนของเรื่องส่วนตัวมากเกินไปหน่อย
ครับ อื ม ครับ ครับ
นะคะใช้จ่ายเขาเรียกว่าของฟุ่มเฟือยช่วงนี้ก็ต้อง
ครับ
พอประมาณนะคะ
ฮะอ่ะต่อฮะเรื่องความรักครับท่านผู้ชม
เรื่ องความรักนะคะเรื่องความรักช่วงนี้นะคะคนโสดนะคะถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้ถือว่า
ครับ อืม
ไม่ค่อยโอเคนะคะให้ปล่อยผ่านไปก่อน
ฮะ ครับ
ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะถ้ากำลังคิดตัดสินใจกำลังลังเลอะไรบางอย่างในใจ
ครับ
ลองเช็คตัวเองให้ดีนะคะแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
ความรักอยู่ในเกณฑ์ 100% ให้ 60%
อ่า
ค่ะ
ฮะ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพดีไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนะคะช่วงนี้ค่ะแสดงว่ามีความสุข
ครับ ครับ ครับ
จ้า
อืม
ค่ะส่วนเรื่องโชคลาภ
ครับ
โชคลาภนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ
ครับ
ช่วงนี้ถ้ามีเลขอะไรหรือว่า เล็งๆตัวไหนไว้นะคะก็
ครับ
ลองเสี่ยงดวงกันดูจ้า
นะฮะทิ้งท้ายเรื่องของเลขนำโชคแล้วก็ การทำบุญเสริมดวงครับ
เลขนำโชคนะคะของคนวันจันทร์นะคะ
ฮะ
เลข2ค่ะเลข1ค่ะเลข0นะคะแล้วก็
อืม อืม
เลข 9จ้ะส่วนคนวันจันทร์นะคะแนะนำนะคะช่วงนี้อยากให้ไปทำบุญเสริมดวงโดยการทำบุญโรงพยาบาล
อืมฮึ ครับ ครับ
นะคะทำบุญกับเด็กกำพร้า
ครับ
จะเป็นเรื่องที่ดีทำให้ ดวงเราเนี่ยขยับขยายให้มันดีขึ้นค่ะ
ใครที่วันจันทร์ฝากแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับขอให้โชคดีสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ครับมาถึงคนที่เกิดวันอังคารครับเราไปชมกันครับว่าดวงคนวันอังคารเป็นอย่างไรครับ
ค่ะเริ่มต้นที่เรื่องงานของคนวันอังคารนะคะ
อืม
ช่วงนี้นะคะให้ระมัดระวังนะคะ
ครับ
งานมีปัญหา
ครับ
งานเจองานยาก
อืม
แต่ว่าทุกคนทุกอาชีพนะคะคนวันอังคารจะผ่านไปได้นะคะอย่าเพิ่งกังวลจ้ะ
อืม อืม อืม
ต่อให้ยากหรือลำบากแค่ไหนคนวันอังคารดวงแข็งอยู่แล้วค่ะผ่านไปได้แน่นอนจ้ะ
ครับ อืม
ส่วนเรื่องที่สองนะคะเรื่องเงิน
ครับ
ถือว่าเรื่องเงินนะคะมีรายรับเข้ามาหลายทาง
ครับ
นะจ๊ะมีรายรับเข้ามาหลายทาง
อืมอืม
อาจจะมี วิธีหาเงินนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นรายได้เสริมอะไรต่างๆช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ว้าวครับ
ในส่วนเรื่องความรักของคนวันอังคารนะคะสาวโสดหรือหนุ่มโสดนะคะช่วงนี้นะคะถ้ายังโสดหรือว่ามีคนที่ดูใจก็อยากให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนสำหรับช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งเร่งร้อนอะไรส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการมีปัญหากัน
อืม ครับ อือฮึ อ่าครับ อืมอืม อือฮึ
การพูดคุยการสื่อสารอะไรต้องใจเย็นๆนะคะช่วงนี้
อืม ครับ
ค่ะอย่าเพิ่งผีผาม
ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพเรื่องสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคกระดูกโรคหัวเข่ากล้ามเนื้อการปวดเมื่อย
ครับ อืม ครับ
อิริยาบถต่างๆที่เราขยับ
อืม
ร่างกายรวดเร็วเกินไปจะทำให้เรา ปวดเมื่อยเคล็ด ตามร่างกายต่างๆได้ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับอืมอ่ะเรื่องที่รอคอยครับ
โชคลาภใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้นะคะวันคนวันอังคารนะคะโชคลาภเด่นมากนะคะโชคลาภเด่นมากมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก้อนโตเลยนะคะช่วงนี้ถ้ามีเลขอะไรในใจหรือว่า
ครับ อ่า
มีงานมีโปรเจกต์อะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าได้เงินก้อนใหญ่ช่วงนี้ลุยได้เลยเต็มที่ค่ะโชคลาภเด่นมากๆจ้า
ครับ อือฮึ ครับ อ่ะเลขนำโชคแล้วก็การ
เลขนำโชคนะคะของคนวันอังคารนะคะ
เสริมดวงครับ ฮะ
เลข8ค่ะเลข6ค่ะเลข7แล้วก็เลข 4นะคะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารสิ่งที่ควรทำบุญนะคะทำบุญกับบุพการีนะคะ
อืม
คนในครอบครัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะไปไหว้พระไปทำบุญ
ฮะ ครับ ครับ ครับ
นะคะเป็นการเสริมดวงในส่วนของเรื่องความรักด้วยแล้วก็ทุกๆเรื่องด้วยค่ะ
อ่า ครับ อ่าฮะและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันอังคารครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับ
ค่ะเริ่มกันที่เรื่องงานของคนวันพุธกลางวันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานนะคะไพ่ใบแรกนะคะช่วงนี้นะคะการงานนะคะ
อืม
เป็นไปได้อย่างดีนะคะขยับขยายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานประจำนะคะขยับขยายดีขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้งานโดดเด่นเป็นมากเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ไปที่2เรื่องเงินนะคะเรื่องที่2นะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม
คนวันพุธ กลางวันต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงการโดยเอารัดเอาเปรียบนะคะในเรื่องของการใช้เงินต่างๆช่วงนี้ระมัดระวังให้ดีนะคะ
อืม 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 ครับอ่ะมาเรื่องความรักครับ
ความรักค่ะในส่วนของเรื่องความรักนะคะคนที่มีคู่นะคะช่วงนี้นะคะ
อืม
ถ้าโสดให้โสดไปก่อนส่วนมีคนคุยมีคนดูใจนะคะก็ต้องดูกันให้ดีใช้ระยะเวลาหน่อยนะคะระมัดระวังเรื่องของอารมณ์
อืม อืม ครับ
ส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะ
อืม
อยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการสื่อสารอย่าใช้อารมณ์จนเกินเหตุนะคะระวังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการสื่อสารกันหรือการพูดจาการพูดคุยกัน
อืม ครับ อืม อืม
และทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายดายขึ้นในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้สุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงน่ากังวล
ครับ
แต่สายปาร์ตี้นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังอย่าดื่มเยอะ
อื ม
ทำให้มีปัญหาในระยะยาวได้จ้าสายปาร์ตี้ต้องระวังจ้ะ
ครับ ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าเรียกกันว่าโชคลาภที่เป็นการเสี่ยงดวงช่วงนี้ไม่เด่นเลยจริงๆนะคะขอเรียนตามตรงแต่ในส่วนของโชคลาภด้านการงานช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้
ครับ อือฮึ อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะเรื่องของเลขนำโชคแล้วก็การทำบุญเสริมดวงครับแม่หมอ
ค่ะเลขนำโชคนะคะเลข 3ค่ะเลข6 ค่ะเลข1แล้วก็เลข4จ้ะ
ครับ อืม อือฮึ
นะส่วนคนวันพุธตอนวันนะคะแนะนำให้การ ทำบุญเสริมดวงโดยการที่อาจจะ
ครับ
ไปถวายสังฆทาน
ครับ
วันที่เราสะดวกนะคะ
ครับ
ไปถวายสังฆทานพระ1ชุดกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ ครับ
เพื่อเสริมบุญเสริมดวงของเราให้การงานการเงินแล้วก็เรื่องทุกเรื่องเนี่ยในชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จดีขึ้นค่ะ
ครับ อืม และนี่คือดวงของท่านที่เกิดวัน
พุธกับวัน
พุธกลางวันนะครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงวันพุธกลางคืนหรือว่าวันที่เราเรียกกันว่าวันพระราหูครับไปกันเลยครับสำหรับเรื่องของการงานครับ
ค่ะเริ่มกันที่เรื่องงานของคนวันพุธตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานนะคะว้าวถือว่าคนว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะในส่วนของคนที่ทำธุรกิจ
อืม อืม อืม
ส่วนตัวนะคะมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ
อืม
อาจจะต้อง เพิ่มเติมในส่วนของงานออนไลน์การประชาสัมพันธ์ในส่วนของวิชาของตัวเองงานของตัวเองวิชาชีพตัวเองให้มากขึ้น
อืม ครับ อืม
เราจะได้รับลูกค้าจากตรงนั้นในส่วนของงานประจำนะคะยังเป็นไปได้แบบเรื่อยๆไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะ
อืม อืมอ่ะเรื่องการเงินกันต่อครับ
ค่ะ เรื่องการเงินนะคะโอ้เรื่องการเงินเนี่ยถือว่าดีเลยได้ไพ่ The Star นะคะ
อืม อืมอืม
มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆนะคะรายเขาเรียกว่าเงินไม่ขาดมือจ้า
ครับ อืมการเงินไม่ขาดมือเลยนะครับเรื่องความรักครับแม่หมอ
ค่ะ เรื่องความรักนะคะว้าวสาวโสดหรือคนที่กำลังดูใจกันอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้สายเปย์
ครับ ครับ
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอาจจะเจอสายเปย์นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ
ครับ
ใช้เงินร่วมกันไปเที่ยวนะคะหาความสุขร่วมกันช่วงนี้เป็นอะไรที่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็ดีไม่มีอะไรน่ากังวล
อืม เป็นไงบ้างฮะ ครับ
สักเท่าไหร่เลยจ้าสุขภาพดีค่ะ
อืมใครเจ็บป่วยจะหายดีใครแข็งแรงแล้วอีกก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับแต่ก็อย่าประมาท
หายดี ก็จะแข็งแรง เพิ่มขึ้นไปอีกแต่ก็อย่าประมาทนะคะ
ครับ อ่ะเรื่องสุดท้ายครับ
ค่ะโชคลาภนะคะเรื่องของโชคลาภปุ๊บ มีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม
ครับ
นะคะอาจจะมีโชคลาภกับเพศตรงข้ามช่วงนี้ก็
ครับ
อาจจะลองเสี่ยงดวงดูนะคะ
ฮะ เลขนำโชคครับ
ขอเลขนำโชคก็คือ
อืม
เลข
ครับ
เลข 7 เลข
อืม
9 นะคะ
อืมฮึ
แล้วก็เลข 6 ค่ะ
ครับอ่ะทิ้งท้ายอีกนิดนึง
คนวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้นะคะ
เสริมดวงอะไรดี ครับ
เน้นให้ไปขอพรนะคะ กับองค์พ่อพระราหู
ครับ
นะคะ เป็นองค์เทพประจำคนวันพุธกลางคืน
อ่า
นะคะ ไปไหว้ขอพรนะคะ
ครับ
อาจจะไปหยอดตู้นะคะที่วัดที่มี
อืม อืม
พ่อพระราหู
ครับ
ทำบุญกับวัดไป
ครับ
นะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องต่างๆของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยให้มันดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงวันครูหรือว่าวันพฤหัสบดีครับเราไปเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับในเรื่องของการงานครับ
ค่ะ เรื่องงานนะคะของคนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้นะคะให้ถ้างานมีปัญหาหรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้ช่วงนี้ทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะให้ปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจหรือปรึกษาถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องปรึกษาเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะคะช่วงนี้แล้วงานจะผ่านไปได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมมีอะไรคุยกันนะฮะ
ใช่
อ่ะไปกันต่อใน
เรื่องของการเงิน
เรื่อง ใช่ครับ
ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย
อืม อืม
อะไรที่แบบว่าอยู่ๆว่า ต้องเป็นค่าใช้จ่ายละนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงิน
อืม อืม
จะใช้เงินโดยกระทันหันโดยที่ไม่คาดคิดนะคะ
ครับ อืม อืมอืมอืม
ช่วงนี้ อาจจะต้อง
ครับ
ดูในส่วนของเงินสำรองไว้ให้ดี
ครับ
นะจ๊ะ
จะมีเกณฑ์เสียเงินแบบปุบปับกระทันหัน
เสียเงินเสียทองปุ๊บปั๊บ
ไม่คิดมาก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องความรักครับพี่น้อง
เรื่องของความรักนะคะ เรื่องของความรักนะคะ สาวโสดหรือหนุ่มโสดนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจนะ
ครับ
แต่ว่าขยันด้วยเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะ
อืม อืม
ในส่วนของช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ
อืม อืม
ช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะเกินไป ต้องหันไปใส่ใจคู่ครองของตัวเองหน่อยนะจ๊ะในช่วงนี้เติมหวานเติมอะไรกันหน่อยจ้า
ครับ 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 อืม
ไปต่อกันถึงเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพนะคะว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ดีเลยให้ระมัดระวังการเป็นป่วยกระทันหัน
อือฮึ อือฮึ อืม
นะจ๊ะ ในส่วนของถ้าเป็นสาวๆนะคะ ให้ระมัดระวังเลย โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับมดลูก
อืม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 
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะต้องไปการไปตรวจ
ครับ
โรค
ตรวจ check up สุขภาพนะครับ
ไปตรวจโรค
และเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องของโชคลาภครับ
เรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่โดดเด่น
อืม อืม
การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยยังไม่เด่นเท่าที่ควรแต่ไปเด่นในส่วนของโชคที่มาจากเรื่องงาน
อืม ครับ ครับ
นะคะงานเซลล์งานอะไรเงี้ยอาจจะได้ลูกค้าแบบกระทันหันเป็นโชคนะจ๊ะ
อ่ะเรื่องของเลขเด็ดครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวง
เรื่องของ เลขเด็ดนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เลขเด็ดจะเป็นเลข0ค่ะ
อืม
เลข4ค่ะ เลข 6นะคะ
อืม
แล้วก็เลข 9จ้ะ
อืม อืม
ในส่วนของการทำบุญ อยากให้ไปทำบุญโดยการขอพร ไปไหว้พระขอพร
ครับ
วัดใกล้ๆใกล้ๆบ้าน
อืม
วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม ครับ
พาครอบครัวไปไหว้พระไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับ เรานะคะจะได้โชคดีจ้ะ
ครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมเลยนั่นก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ะไปกันต่อครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์จ้า
ค่ะเริ่มกันที่เรื่องงานของคนวันศุกร์ก่อนนะคะ
ครับ
เรื่องงานนะคะคนวันศุกร์นะคะมีเกณฑ์นะคะที่ดีเลยถ้าสมมติว่าธุรกิจส่วนตัวอยากลงทุนอยากขยับขยายกิจการช่วงนี้ดีนะคะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะได้เงินได้ทองเพิ่มขึ้นคนที่ทำงานประจำนะคะก็มีโอกาสที่จะ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม
งานดีขยับขยายอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นจ้ะ
อืม อืมครับ
ไปในส่วนของเรื่องที่2นะคะเรื่องเงินนะเรื่องเงินเนี่ย
อืม
พูดกันได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะเงินดีใครที่เงินติดๆขัดๆอยู่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มเติม
อืม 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 อืม
หรือว่ารายได้จากงานเสริม จ้ะ
ครับ อ่ะมาเรื่องความรักครับพี่น้อง
เรื่องของความรักนะคะคนที่โสดนะคะอยากให้โสดไปก่อนนะคะยังไม่โดดเด่นในส่วนของเรื่องความรักในช่วงนี้
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์
ครับ อืม อืม
การทะเลาะเบาะแว้งพูดคุยกันไม่เข้าใจกัน
ครับ อืม
นะช่วงนี้อาจจะต้องเบาได้เบานะคะอย่าใส่อารมณ์นะคะมีอะไรก็ใช้สติใช้เหตุและผลคุยกันค่ะ
ครับ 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 ครับเรื่องของสุขภาพฮะ
สุขภาพ เรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคอารมณ์ความคิดความเครียด
อ่า อ่า
ต่างๆนะคะจะ
ฮะ
ความคิดเราบางครั้งทำร้ายตัวเราเองนะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยจ้ะ
ครับ อืม อืมอืมอืมครับอ่ะเรื่องที่หลายคนรอคอยฮะ
เรื่องโชคลาภนะคะโอ้โชคลาภโดดเด่นมากไพ่เดอะซันนะคะถือว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภก้อนโตมีโชคจากเด็กนะคะ
ครับ ว้าว ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็
อืม
ลองดูเด็กข้างบ้านเด็กในครอบครัวเลยค่ะขอเลขเลยจ้ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะทิ้งท้ายครับ
เลขนะคะ จะเป็นเลข2เลข
ครับฮะ
1 เลข3 นะคะแล้วก็เลข9ค่ะ
ฮะ ครับ
ส่วน การมูนะคะคนวันศุกร์นะคะอยากให้ไปทำบุญโดยการ
อืม อืมอืม อืม
ถวายสังฆทาน
ครับ
หรือไม่ก็อาจจะใส่บาตรนะคะที่ท่านสะดวกนะคะใกล้ๆบ้าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพื่อเสริมดวงของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น
อืม ครับ
ทำอะไรก็จะไม่ติดขัดง่ายดายขึ้นค่ะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรให้เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราค่ะ
ครับ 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 และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ครับมีโชคมีลาภโดดเด่นครับถึงวันนี้แล้วครับท่านผู้ชมนั่นคือดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ครับไปกันเลยครับ
ค่ะเรื่องมาที่เรื่องงานนะคะของคนวันเสาร์ค่ะ
ครับ
เรื่องงานนะคะคนที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้งานไม่มีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลใจนะคะแต่ตัวท่านเองนะคะอาจจะไม่กระตือรือร้นในช่วงนี้ก็ต้องไปเติมไฟกันหน่อยนะคะ
อืม ครับ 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 อืม อืมอืม
ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือทำค้าขายช่วงนี้ยอดขายนะคะ
อือฮึ ครับ
ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ท่านอาจจะต้องเพิ่มเติมในส่วนของการโฆษณาหรือการประชาสัมพันธ์
อืม
นะคะหรือการ present เรื่องงานให้ดีนะคะ
อืม
จ้ะ
อ่ะ
เรื่องที่ 2 ไปกันในส่วนของเรื่องเงินนะคะ
ไปกันต่อครับ อืม
ช่วงนี้เรื่องเงินนะคะให้ระมัดระวัง รายจ่าย
อืม
ให้ดีนะคะอาจจะต้องควบคุมในส่วนของบัญชี
อืม
วางแผนการใช้เงินดีๆอย่าประมาทในช่วงนี้จ้ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่ะเรื่อง
เรื่องที่ 3จะเป็นในส่วนของเรื่องความรักนะคะ
ฮะ
คนโสดนะคะมีเกณฑ์พบคนถูกใจยินดีด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะความรักหวานชื่นโรแมนติกสุดๆไปเลยจ้า
อื ม ความรักดีนะฮะทั้งโสดและคนมีคู่นะครับคนวันเสาร์อ่ะมาต่อเลยฮะ
ค่ะ ไปกันต่อในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
เรื่องสุขภาพนะคะ happy ดีนะคะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนคนที่เป็นโรค
อืม อืม
ครั้งเก่าแต่เดิมมามีโอกาสหายค่ะจากโรคนะจ๊ะ
อืม อืม ครับ และเรื่องที่หลายคนรอคอยครับ
เรื่องของโชคลาภว้ายโชคลาภตอนนี้ไม่โดดเด่นนะคะเบรกได้เบรกก่อนจ้าอย่าลงทุนค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง
ครับเป็นไงบ้าง อื ม อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ
คนวันเสาร์ต้องเบรกในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายครับแม่หมอครับนั่นคือเรื่องของ เลขนำโชคครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวงครับ
ค่ะ เลขนำโชคของคนวันเสาร์นะคะเลข0เลข 1เลข4แล้วก็เลข9นะคะ
อืม อืม
ค่ะในส่วนของการทำบุญเสริมดวงของคนวันเสาร์นะคะ
ครับ
อยากให้ไปไหว้พระขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะอาจจะไปทำบุญ
ครับ
หย่อนตู้นะคะ ใกล้ๆที่มีองค์พระพิฆเนศ
อืม ครับ
ได้หมดเลย
อืมอืม
ตามที่ใจเราศรัทธาเงินเท่าไหร่ก็ได้
ครับ ครับการทำบุญเป็นเรื่องของจิตศรัทธานะครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับ
นะคะไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไร ใช่ค่ะ ไปขอพรไปมูกันไปไหว้ขอพรพระพิฆเนศ
และ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นั่นเองครับ และนี่คือดวงทั้งหมดของคนแต่ละวันนะครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับและ แม่หมอตาลยาพาพยากรณ์นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังกันมาถึงตรงนี้ครับอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้กำลังใจพวกเรากดแชร์ในทางแฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วใช่เลยครับแล้วก็ฝากแฟนเพจแม่หมอตาลด้วยนะครับตาลยาพาหงสุวรรณนะครับสำหรับวันนี้ครับทิ้งท้ายด้วยคำอวยพรดีๆจากแม่หมอคนสวยของเราครับเชิญครับแม่
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะทั้ง7วันนะคะรวมถึงวันพุธกลางคืนด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะในทุกๆวันสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ว่าจะ
ครับ ครับ ครับ
ทำอะไรก็ขอให้ happy happy smile ค่ะ
ครับและนี่คือทั้งหมดของดวงรายสัปดาห์ใน EP นี้ครับแล้วพบกันครับโอกาสหน้าครับเจอกันครับ โชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ